สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มาแต่งหน้าอีกแล้วนะคะ และเป็นลุคอินเดีย ตามรอยซีรีส์ลิขิตรักนี้เพื่อเธอทางช่อง JKN18 นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้ดูกันบ้างหรือเปล่า นี่คุณแม่ติดมากเลยนะคะ แล้วก็ จะแต่งเป็นลุคนี้นะคะ ชื่อคุณ Deepika Singh ค่ะ ในในเรื่องก็จะชื่อว่าคุณสันตินะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่จะลองแต่งให้ดูนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เช่นเคย คุณแม่ก็จะลงแป้งเลยนะคะ ขอลงแป้งเลย ลงคอด้วยนะคะ ลงแป้งทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การเขียนคิ้วนะคะ คุณแม่ก็จะใช้ดินสอเป็นการเขียนคิ้วนะคะ คิ้วคุณสันติอะค่ะ ก็จะแบบลากโค้งยาวเกินใบหน้ามาอีกนะคะ นี่สังเกตไหม คิ้วสไตล์อินเดียจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองเขียนตามดูนะ แต่ก็ไม่เคยทำแบบนี้เลย เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ปัดฝุ่นที่คิ้วออกก่อนนะคะ ฝุ่นแป้งเมื่อสักครู่อะค่ะ นี่จะใช้เป็นดินสอนะคะ ข้อดีของการใช้ดินสอในการเขียนคิ้วจะได้ทรงคิ้วที่คมแล้วก็ชัดนะคะ แล้วก็ง่ายด้วยนะคะ ของทางอินเดียเขาจะเข้มตั้งแต่หัวคิ้วเลย แต่ว่าจะไม่หนา ใช้แปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ ปัดปัดปัดให้กลืนกันค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใช้ มัสคาร่าคิ้วนะคะ ปัดจัดทรงคิ้วค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำอีกข้างให้เหมือนกันเลยค่ะ เสร็จคิ้วแล้วเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของดวงตาเลยนะคะ ในส่วนตานะคะของคุณแม่ก็จะอยู่ในพาเลตนี้ค่ะ ของลังโคมนะคะ เขาจะทาทั่วเปลือกตาเลย อย่างนี้เลยนะคะ เราจะเน้นที่โคน ขนตานะคะ เข้มเลย แล้วก็เบนสีไล่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เน้นในหางตา พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากเลยนะ ทางช่อง JKN18 อะค่ะ จะเริ่มฉายตอน อ่า สามทุ่มของทุกวันนะคะ จนถึงห้าทุ่มเลย ดูที่บ้านนี่ดูด้วยกันทุก ทุกคนค่ะ สนุกมากเลย โดยเฉพาะคุณแม่นี่ติดมากนะคะ ก็เลยดูตามคุณแม่ พอดูไปดูมาติดเลย แล้วก็เพิ่มที่ขอบตาล่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อในส่วนของเขียนอายไลเนอร์ขอบตาบนนะคะ เช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นของน้องฉัตรนะคะ ตัวนี้ใช้ดีกันน้ำค่ะ เขียนให้เส้นหนาหน่อยได้เลยนะคะ เราจะลากเกินหางตามานะคะ แต่ไม่ต้องวิงหางนะคะ อืม แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลย อืม แล้วก็ขอบตาล่างลืมไม่ได้เลยนะคะ ไปทำขอบตาล่างกันต่อเลยค่ะ ถ้าใครมีดินสอที่เป็นแบบเขียนขอบตาแบบสีขาวอะค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ แม่ไม่มีก็เลยใช้เป็นไฮไลท์อะค่ะ สีขาว ลงที่โคนขอบตาล่างก่อน เราก็จะใช้แปรงหัวตัดตัวนี้ตัวเดิมนี้นะคะ เพิ่มเหมือนเขียนตาแขกอะค่ะ ข้างล่างลงมาสุดหัวตาเลยนะคะ เราจะเขียนสีดำเข้มเลยนะคะ ใช้สีดำกับแปรงหัวตัดนะคะ เคาะออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันร่วง ให้มาถึงหัวตาเลยค่ะ เกือบๆถึงหัวตาเลย จริงๆถ้าใครมีดินสอแขกก็คือใช้ดีเลยนะคะ ใช้ได้เลย แม่ไม่มีก็ใช้ที่มีอะค่ะ ออกไปไม่ได้ออกไปซื้อ ในละครนะคะ คุณสันติเนี่ย เขาจะเป็นลูกสะใภ้นะคะ ของที่บ้าน บ้านหนึ่งนะคะ ความฝันของเธอก็คืออยากจะเป็นตำรวจนะคะ แต่กว่าจะได้เป็นตำรวจเส้นทางชีวิตก็คือค่อนข้างยากลำบากนะคะ ด้วยวัฒนธรรมนะคะ ของการเป็นสะใภ้ก็คืออยากแม่แม่สามีก็อยากจะให้แบบ แบบลูกสะใภ้อะค่ะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ มากกว่าที่จะออกไปทำงานบ้านนอกบ้านนะคะ นี่ เรื่องราวก็มี มีหลายเหตุการณ์ให้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทำสองข้างให้เหมือนกันเลยนะคะ อืม ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มใหญ่ๆปัดฝุ่นที่ตกใต้ตาออก เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของ การไฮไลท์นะคะ แล้วก็ เหลาดั้งกันดีกว่า แม่ก็จะใช้ของ โอ ดี บี โอ เหมือนเดิมนะคะ เป็นสีน้ำตาล ลากจากหัวคิ้วลงมาปลายจมูกอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย โอเค เรามาไฮไลท์กันเลยนะคะ ไฮไลท์ของคุณแม่จะเป็นของยี่ห้อ เคที่ดอนะคะ แฟตมีค่ะ สีนี้เลย ไฮไลท์ที่สันดั้งอย่างนี้นะคะ โหนกคิ้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นใบพัดนะคะ แบบนี้นะ ไฮไลท์หน้าแก้มค่ะ หน้าผากค่ะ คางนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ปัดแก้มเลยค่ะ ปัดแก้มนะคะ ทางที่ดูก็คือจะเป็นสีออกแบบ ชมพูชมพู ก็เราไปเติมลิปสติกกันเลยค่ะ ลิปสติกคุณแม่จะขอเป็นสีชมพูอ่อนตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าพอไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นสีชมพูอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ของอินเดียเขาจะมีเป็นจุดแต้มตรงกลางแบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่นะ มีสองตำแหน่งนะคะ ตรงโคนผมตรงนี้แล้วก็ตรงกลางหน้าผากนะคะ ตรงส่วนตรงนี้จะใช้เป็นอายแชโดว์สีแดงเลยดีกว่านะ โคนผมเนี่ยนะ เออ ได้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  ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนี่นะ เป็นลิปสติกสีแดงเลยดีกว่า นี่อย่างนี้ คุณแม่จะขอไปเติมในส่วนของตาเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็คือจากการดัดขนตาปัดมัสคาร่า แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ปัดขนตาคุณแม่จะใช้ของ Maybelline นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ดีกันน้ำกันเหงื่อ เราจะปัดไม่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ ขนตาปลอมมาติดเพิ่มนะคะ ปัดเพื่อให้มันเป็นฐานขนตานะคะ อ่า เราไปติดขนตาเลยค่ะ ขนตาของคุณแม่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว หนาๆไปเลย ให้เป็นตาแขกๆไปเลย กาวติดขนตาจะใช้ของยี่ห้อ Cosluxe นะคะ ก็มาปัดขนตาล่างกันเลยนะคะ นี่ นี่ก็มาประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปใส่เครื่องประดับนะคะ ใส่ผ้าคลุมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นชุดเครื่องประดับของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวไปใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แต่งออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปคุณแม่จะลงเป็นภาพนิ่งให้ชมนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย นี่ เดี๋ยวคุณแม่ลงภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย